กำแพงเพชรก็จะได้เป็นฝ่ายเคลียร์กันครับโดยหมายเลขเก้ายิงตรงนี้ติดบล็อกครับตรงนี้ สองประตูต่อศูนย์ครับกำแพงเพชรขึ้นนำอยู่ ก็ได้บอลอยู่ครับเคทีบอย ออกเข้ามาตรงนี้ติดหมายเลขเจ็ดครับมาที่หมายเลขเก้ากำแพงเพชร ไปแล้วครับหมายเลขเก้ากำแพงเพชร ยังได้บอลอยู่ไปครับโดนจับได้ครับหมายเลขแปดหมายเลขแปดเคทีบอยให้ไปตรงนี้ไม่ผ่านติดที่หมายเลขห้าหมายเลขห้าให้มาที่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบ ไปครับตรงนี้ให้ไปตรงนี้โอ้โห หมายเลขเก้าครับความฟิตไม่มีครับลูกนี้ แรงไหมครับหมายเลขสิบครับ ช่วงฤดูกาลครับ ให้มา มาที่หมายเลขหกหมายเลขหกจริง ลูกนี้ออกครับเป็นลูกทุ่มของกำแพงเพชร ก็ปรับตำแหน่งใหม่ครับเอาหมายเลขเจ็ดครับลงไปเล่นเซนเตอร์ครับกำแพงเพชรครับ ไปแล้วครับลูกนี้ มาตั้งกันใหม่ที่หมายเลขห้า หมายเลขห้าพอสั้นๆครับมาที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบให้มาที่หมายเลขเก้าครับตรงนี้ไปแล้วหมายเลขเก้าแรงครับตรงนี้ ยังได้อยู่ครับหมายเลขสิบกำแพงเพชร ให้มาที่หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าให้ทะลุไปครับที่หมายเลขสี่สี่ทำไงสี่ให้เข้ามาตรงนี้โอ้โห ลูกนี้ครับเตะถ้าตามมันนอกครับบ้านผมเรียกว่าเตะหลุยครับลูกนี้ไปแล้วหมายเลขแปดโดนตาดอกครับ โอ้โหลูกศิษย์นั่งดูอยู่ข้างสนามลืมล่ำเลยครับลูกนี้อาจารย์เตะหลุยครับ ไปแล้วลูกนี้ มาที่หมายเลขแปด แปด โดนหมายเลขกันครับยังตัดได้ก็เฉียวลูกนี้ไปดิทำไงสิบเอ็ดเฉียวลูกนี้โอ้โห เข้าไปแล้วครับตีไข่แตกแล้วเอาแล้วกำแพงเพชร ลูกนี้เคลียร์กันไม่ดีครับมาเข้าทางหมายเลขสิบเอ็ดครับยิงสวนเลย เห็นนะครับไล่เข้ามาครับกำแพงเพชร ตรงนี้ยิงเลยครับลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับหมายเลขสิบสองครับ ไปมาครับลูกนี้ทำได้โย พอไปครับที่หมายเลขสิบสองไปแล้ว ทีดีบอยทีบอยขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เอาแล้วกำแพงเพชร ลงมาครึ่งหลังเคทีบอยคึกคักเลยครับ อย่าลืมนะครับแต้มคูณกันนะครับ ท่านได้แต้มเยอะท่านก็ได้เงินเยอะนะครับ โยนครับตรงนี้มงออกครับเป็นลูกตั้งเตะครับ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับสยามสวิตนะครับคุณจรัสเลือกรัชนีกรนะครับ แล้วก็ สนามฟุตบอลไพกิจแล้วก็เวโป้สปอร์ตครับร้านเครื่องกีฬานี่ครับ เสื้อที่กำแพงเพชรใส่อยู่ก็น่าจะมาจากร้านเวโป้สปอร์ตครับยิงตรงนี้ครับโอ้ เอาแล้วกำแพงเพชรครับเริ่มจะ กลับมาคือครับ คู่ต่อไปครับสกายซิลเวอร์ครับมาถึงก็ใส่รองทงรองเท้ารอได้ครับไทยศิลป์ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ไปมาลูกนี้ที่หมายเลขสี่เคทีบอยสวยครับลูกนี้ไปแล้วเคทีบอย ไปมา เบิร์นครับสวยครับลูกนี้ไปครับลูกครับสามต่อหนึ่งทำไงเคทีบอยยิงลูกนี้โอ้โห เขี่ยออกมาก่อนครับโอ้โหลักไก่ยิงครับลูกนี้จะรักษาประตู งงเลยครับ มาลูกนี้ จิ้มเข้ามาลูกนี้ออกครับ เออจังหวะตามน้ำครับก็อภัยกันนิดนึงครับ ก็ไม่ได้เจตนาครับจังหวะ ดีดบอลครับ โยนมาลูกนี้ ได้ครับเคทีบอยทันไหม ยังทันอยู่ครับตรงนี้กรรมการให้เล่นต่อครับมาที่หมายเลขแปดตรงไหนแปด แปดเคทีบอย แรงครับออกครับลูกนี้ ได้ทุ่มครับ ทุ่มมาลูกนี้ไปที่หมายเลขเก้าหมามกันนะยังได้ทุ่มอีกครับหมายเลข อ่ากำแพงเพชรครับ ผมมาลูกนี้ ติดเคทีบอยให้ไปครับสวยครับลูกนี้โดนจิ้มออกมา ฟาวครับลูกนี้ ฟังนะครับฟังเสียงกรรมการครับ ฟังนกหวีดเป็นหลักนะครับฟังกรรมการนะครับ ก็โดนใบเหลืองครับตรงนี้หมายเลขห้าครับ ตั้งใจที่เกมนะครับ ฟังเสียงนกหวีดเป็นหลักนะครับเคทีบอยครับเราอยู่เฉยๆครับเขาคุยกับกรรมการครับ ฟังเสียงนกหวีดเป็นหลักนะครับ นะครับกำแพงเพชรครับกำแพงเพชร เริ่มที่เกมครับเวลาเราเดินนะครับเวลาเราเดินนะครับ ครับฟังที่เกมนะครับ กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชร ฟังที่เกมนะครับกรรมการเขาตัดสินไปแล้วนะครับอย่าทำให้มันมีปัญหานะครับกำแพงเพชรนะครับ ฟังที่นกหวีดนะครับ
มันท้าต่อย เฮ้ยบังไม่เอา ให้มันจบงานไปก่อนบัง
ไม่เอาครับไม่เอานะครับผมนะครับ พี่เล็กพี่เล็กจบเลยทุกคนนะครับจบนะครับเล่นที่เกม บางผมขอ นะครับบอลเราไม่มีปัญหาเราไม่มีอะไรเลย จบนะครับ
หาไงแต่แม่งทำให้มีปัญหา
นะครับจบนะครับฟังเสียงนกหวีดเป็นหลักนะครับ อ่ากรรมการคนเดียวก่อนนะครับตรงนี้ต่อจากนี้ครับพี่ผล บางบางบาง จบนะครับจบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว จบนะครับจบนะครับ พี่เล็ก พี่เล็กจบพี่เล็กจบจบ บางบางพี่น้อยตามพี่น้อยตาม บาง บางบอลผมมันไม่จบนะบาง ห้ามห้ามห้ามบางบางบางไม่เอาบาง บาง พี่เล็กตาม พอแล้วพอแล้วเฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว ไม่เอาถ้าถ้าไม่หยุดผมเรียกตำรวจนะ ไม่หยุดผมเรียกตำรวจนะครับ กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรนะครับคุณลุงครับ คุณลุงคุณลุงเชิญเลยเร็วคุณลุง ตามตามตาม อ่าโอเคโอเค บางบางไม่เอาดิเฮ้ย เฮ้ย ตาม โอเคโอเคไม่ต้องโอเคพี่บอยออกมาเลย